สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าตลาดเซฟวันโกนะครับ ก็เคยแต่นั่งรถผ่านไม่เคยเดินเข้ามาเลยครับ โอ้โห คนเยอะมาก เดี๋ยวอีกชื่อหนึ่งว่าประตูกรุงเทพนะครับ ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าคปอ.ทางไปคูคตลำลูกกา เข้าไปชมเลยครับ คนเยอะมากเลยวันนี้ ตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาขายอะไรนะครับ ต่อแถวยาวประมาณเกือบ30 คนได้อยู่ นะครับ ยาวมาถึงนี่เลย เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับว่าเป็นอะไร อ่านว่าอะไรในช็อกโกแลต ช็อกโกแลตคราฟเตอร์มันคืออะไร มันไม่ใช่เครื่องดื่มใช่ไหม
ไม่ใช่
แก้วเท่าไหร่เนี่ย80 บาท 60 100อ๋อเนี่ยครับ ดูเขาทำก่อนว่ามันเป็นยังไง การต่อแถวยาวนี่ก็ทำให้คนสงสัยนะครับว่ามันคืออะไรมันจะอร่อยขนาดไหนก็เลย มาต่อคิวกับเขาประมาณนั้น แต่มันก็คงจะอร่อยจริงๆอ่ะแหละ ไม่งั้นคนไม่เสียเวลามายืนต่อแถวรอเป็นครึ่งชั่วโมงหรอก
สวัสดีค่ะ
ไข่ครอบไหมคะ ไข่ครอบร้อนๆน้ำจิ้มซีฟู้ดกันเลยจ้า ไข่ครอบร้อนๆเลยนะคะ
อันนี้เขาเรียกไข่ครอบ
ซีฟู้ดด้วยค่ะ
ไข่ครอบรสเด็ด 25 บาท จิ้มซีฟู้ด
แหนมเนืองโลค่ะ โลใหม่ๆนะคะผักสดใหม่พร้อมทานค่ะ จิ้มอร่อยนะคะ
ลูกเรียนไม่พี่ใช้วันกิโลนะลูก อ๋อโท ผมเมื่อวานคั่ว10 กิโลโดนด่าจะตาย
จ๊อบปูไม้ละ 40
น้ำพริกไม่ใช่อะไร มะนาวครับ กล่องเล็ก20 บาทเอง
สวัสดีค่ะดูก่อนได้ค่ะ
Iya, ada mana kak gua cak lah.
มาทุกวันวันนี้2 ดาวอยู่ล่างหน่อย มันจะไม่มีอะไรที่เหลือ เดี๋ยวเดินแล้วไม่อยากมา
ใจแบบว่า กับตัวเนาะ อยู่กับแม่กับตัวหน่อยนะคะ
ใจไม่อยู่วันหยุดแล้วค่ะ
อะไรนะคะ
ใจไม่อยู่วันหยุดแล้วค่ะ
ลงมาแล้วเหรอจ๊ะ
ร้อยจ้ะ
หยุดวันไหนจ๊ะ พรุ่งนี้หยุด1 วันนะจ๊ะ
60จ้ะมีเผ็ดมีกะปิเอาสักอย่างเลยนะลูกเอาไปกินขยะ
ทอดมันไม้ละ10 บาท
สวัสดีค่ะ
สองไม้
น้ำจิ้มราดอะไรไหมคะ
ครับราดเลยครับ
ได้ แตงโมนะคะขอบคุณ
เจ้าสองไม้
สองไม้นะคะ
อันนี้เรียกอะไรไอติมผัด ไอติมผัด อ๋อทำให้กระทะมันเย็น แล้วก็ไอศครีมลงไปทำให้เป็นแผ่น
เอาสองไม้ค่ะ
ถ้ารุ่นน้าเรียกมันว่าโอโจ้ รุ่นก่อนแต่ว่าอยากรู้ว่าเด็กรุ่นนี้เขาเรียกว่าอะไร
ข้าวไข่ลาวา อันเมื่อกี้ข้าวไข่ลาวา อันนี้เป็นอะไร
ข้าวไข่ลาวา
อ๋อมันฝรั่งบดอบชีส ผักขมอบชีส
แม่งก็ลงเลยที่ตั้งเรือแม่งตอนทุกวันนี้แม่งผมแค่ชีวิตรอด
สั่งได้นะคะ
อันนี้เป็นทอดมันพันผัก
จบ ตอบว่าขอข้ามไปแล้วครับจบเลย
อันนั้นอร่อยกว่า อันนั้นอร่อยกว่า
ฟ้า
พ่อค่ะ ไม่จะเข้าไปในซอยเข้าไปในซอย ไม่ใช่ก็เข้าไปจอดในซอยที่มันเคยโดนจักรยานล้มตรงนั้นน่ะ
สั่งได้นะจ๊ะ
Well, the first time I went for an interview, I didn't know what the questions would be, so they didn't give me the job. But the second time,
สั่งได้นะคะ40 บาททุกเมนูเลยค่ะ
สั่งได้ครับ เอาอะไรดีครับของละ40 บาทเลยครับผม
กินยังไง
ได้ไหมครับ ทราบไหมครับ รับอะไรดีครับ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
แจ๊จ้าหมดแล้วอร่อยอร่อยจ้า
กระจายไหมคะทอดกันใหม่ๆร้อนๆกันเลยนะคะ
ประกาศค่ะใครพบเห็นเด็กผู้ชายใส่เสื้อสีแดงกางเกงสีแดงอายุประมาณ3 ขวบ กรุณานำส่งสำนักงานเวลานี้ค่ะประกาศค่ะผู้ใดพบเห็นเด็กผู้ชายอายุประมาณ3 ขวบใส่เสื้อสีแดงลายไดโนเสาร์กางเกงสีแดงกรุณานำส่งสำนักงานเซฟวันโกเวลานี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เกี๊ยวไหมคะสั่งได้นะคะ เกี๊ยวไหมคะกลับบ้านกันนี่สั่งได้ค่ะที่ไว้ก่อนได้นะคะ
แต่มันไม่มีเป็นขวด น้องอยากกินชาชีสเนี่ย ชาชีสเนี่ย
ประกาศค่ะ ผู้ปกครองที่ติดต่อเรื่องเด็กหายกรุณาติดต่อสำนักงานเซฟวันโกเวลานี้ค่ะ ประกาศค่ะ ผู้ปกครองที่ติดต่อเรื่องเด็กหลงหายกรุณาติดต่อสำนักงานเซฟวันโกเวลานี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จับเลย
ประกาศค่ะ ผู้ปกครองที่ติดต่อเรื่องเด็กหลงที่ติดต่อเรื่องเด็กหลงกรุณาติดต่อสำนักงานเซฟวันโกเวลานี้ค่ะ ประกาศค่ะ ผู้ปกครองที่ติดต่อเรื่องเด็กหลงกรุณาติดต่อสำนักงานเซฟวันโกเวลานี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ทอดมันนะครับทอดมันเป็นไม้ มันจะแฉะๆนิดนึง มันไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ ไม้ละ10 บาทครับ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่พี่นะเกินเหรอ?